ถ้าผลไม้ไทยมาเป็น beauty product จะเลิศปะ นี่เลยทุกคน Oriental Princess เขาออกไอเทมใหม่ผลไม้จาก 6 ภาค 6 กลิ่น ให้ผิวสวยใสด้วยสารสกัดจากผลไม้แท้ ครบจบทั้งความหอมสีสันและบำรุงผิว น้องคือน่ารักมาก มีอะไรบ้างเดี๋ยวรีวิวให้ฟัง เริ่มจากลิปเชียร์สูตรคลีนสับปะรดศรีราชาจากภาคตะวันออก กลิ่นหอมสดชื่นบำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื่น แล้วก็ได้สีแดงอมส้มระเรื่อระเรื่อด้วย ต่อด้วยโลชั่นกันแดดสารสกัดจากมะม่วงน้ำดอกไม้ของดีภาคกลาง ชอบกลิ่นนี้สุดๆอะหอม fruity ไม่หวานเลี่ยน เนื้อก็คือบางเบามีกันแดดแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกระจ่างใส ใครชอบกลิ่นส้มบ้าง นี่บอดี้สเปรย์สารสกัดจากส้มบางมดต้นกำเนิดจากกรุงเทพ กลิ่นแบบ fresh สดชื่นติดผิวมาก แถมมีบำรุงจากวิตามินอ e กับฟลาโวนอยด์ต้านอนุมูลอิสระด้วยนะ เมคอัพก็มี นี่บลัชออนกลิ่นลิ้นจี่จักรพรรดิผลไม้เศรษฐกิจจากเชียงใหม่ สีสวยละมุนน่ารักมาก แถมใช้แล้วช่วยฟื้นบำรุงผิวให้เรียบเนียนอ่อนวัยด้วยนะ ต่อด้วยเจลสครับมาส์กหน้าจากธรรมชาติ เม็ดสครับละเอียดไม่บาดผิว ช่วยทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึก แล้วก็มีส่วนผสมจากสารสกัดแตงโมท่าอุเทนของดีภาคอีสาน นอกจากช่วยทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึกก็ให้ผิวเรียบเนียนเปล่งปลั่งกระจ่างใสด้วย และสุดท้ายเจลอาบน้ำกลิ่นมังคุดของดีเมืองนครภาคใต้ หอมละมุนมาก แล้วก็ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิว ยับยั้งการเกิดของเม็ดสีเมลานิน แล้วก็ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นกระจ่างใสด้วย เขายังพิเศษที่สุดด้วยสูตร Clean Beauty Formulation ดูแลทั้งตัวเองแล้วก็โลกของเราอ่อนโยนปลอดภัย ปราศจากสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิว คอนเซปต์คือน่าใช้น่าลองมาก ใครอยากลองใช้ไปตามๆกันได้นะ